สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีจากเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้ วันอะไรเอ่ย วันพุธศุกร์สุดหรรษานะคะ ตื่นขึ้นมามีความสุข ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ที่เรานะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เนาะเราก็สามารถที่จะเทรดนะคะทำกำไรได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกเนาะขอให้เรานะคะทุกคนค่ะมีอะไรเอ่ยนะคะ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ขอให้เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถเที่ยวเทรดได้ทั่วโลกนะอ๋อตอนนี้แกรนนี่อยู่ที่อ่า เอ็ม สิบห้า นะคะ สุดยอดนะคะกับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์นะคะทุกคนเนาะขอให้หนึ่งเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีความรู้นะคะอ่าเรื่องการเทรดเรื่องอาชีพการเทรดนะคะ ความรู้ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ เปิดกราฟขึ้นมานะรู้รู้เรื่องนะคะ แท่งเทียนรู้เรื่องกราฟ รู้นะคะอ่าหัวใจหลักในการเป็นอาชีพเทรดเดอร์นะคะ จาก MTM The Professional Academy of Trader นั่นก็คือนะคะ เรื่องของ Mindset ต่างๆนะคะ มีเยอะแยะมากมายหลายข้อ แล้วก็นะคะเรื่องอะไรอีกเรื่อง Technical ต่างๆนะอยู่ตรงหน้ากราฟ แล้วก็นะคะเรื่องของอาการบริหารจัดการต่างๆ หรือว่านะคะการ Management ไม่ว่าจะเป็น Trade Management นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเทรดเนาะแผนการเทรด แผนการลงทุนนะคะ การวางแผนการลงทุนต่างๆ นั่นเองนะคะ ถ้าเรามีความรู้เหล่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเทรดทำกำไรได้นะคะ ก็สามารถเป็นนะคะหนึ่งในร้อยที่สำเร็จนะในตลาด Forex ได้ โดยเฉพาะนะคะการมีความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็ต้องประกอบด้วยประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ในการเทรดเราก็จะเข้าใจเนาะการว่ากราฟเป็นยังไงนะคะ รู้จักอารมณ์ของตัวเองนะคะ รอให้เป็นเย็นไม่เย็นให้พอนะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพการเป็นเทรดเดอร์เนาะเออวันนี้นะคะทำไมไลฟ์ที่ช่อง YouTube นะรู้สึกว่ามันจะมนๆนิดนึงนะคะทุกคนค่ะอ่ะ มาค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคลิปนี้เนาะกับการพยากรณ์นะคะ การพยากรณ์ทำนายทิศทางนะคะ กราฟทองคำแล้วก็กราฟต่างๆในตลาด Forex ไม่ว่าจะเป็นกราฟหุ้นนะคะ หรือว่ากราฟคู่เงินต่างๆนะคะทุกคนโอ้นะคะวันนี้เนาะ ตื่นขึ้นมานะคะ ตลาดเนาะ Forex ของเรา ดี เอ็กซ์ วาย พุ่งกระจวดนะคะอ่า ดี เอ็กซ์ วาย ก็คือค่าเงินดอลลาร์นั่นเองนะคะทำ high ที่ เก้าสิบแปดจุดห้าห้าห้าแปด นะคะทำ low ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งหนึ่งสาม ราคาปัจจุบัน เก้าสิบแปดจุดสองสองห้า นะคะ ส่วนกราฟทองคำของเรานะคะ วันนี้ขึ้นไปทำ high ไว้ที่ สามพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสามเก้า ทำ low ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์เจ็ด นะคะทุกคนค่ะ ทำ low ที่ อ่านะคะ กลับไปดูตัวเองหน่อยนะคะ อ่ะ ไปทำ low ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ราคาปัจจุบันนะคะ สามพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดหกหนึ่ง อ่า ส่วน NASDAQ นะคะ หุ้นเนาะทำ high ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบห้าจุดหก นะคะทำ low ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสอง นะ ราคาปัจจุบัน สามพันสามร้อย สองหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ด กำลังแวบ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 เลยนะคะ ส่วน ยู เอส สามสิบ นะคะทำ high ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ สามร้อยสิบแปด ทำ low ที่ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่ นะคะ อ่า เอส พี ห้าร้อย นะคะทำ high ที่ หกพันสี่ร้อยสี่สิบแปดจุดแปด ทำ low ที่ หกพันสี่ร้อยสิบสี่จุดสาม นะคะ ราคาปัจจุบันที่ หกพัน หกหมื่นสี่พัน หกพันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดสาม นะคะ คู่หุ้นหลังจากเมื่อวานเนาะหุ้นร่วงนะคะ ร่วงยาวมากเลยนะคะ ก็กลับขึ้นมาปิด gap ที่เขาลงไป เราก็สามารถนะคะรอย่อ sell ได้นะคะ แต่ก็รอดูก่อนจังหวะก่อนนะคะ คู่หุ้นเนาะ อ่า ถึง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  อ่า นะคะ อันนี้ คู่หุ้นเนาะ อ่า มาไม่เอ่ยนะคะ อาจจะช้านิดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ xauusd นะคะ xauusd ไปทำ high ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกหกสองสี่ ทำ low ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกศูนย์ห้าเจ็ด นะคะ ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดหนึ่งหกสี่เก้าสอง อ่า ร่วงลงจากเมื่อวานนะคะ ใครที่เข้าเทรดตามแผนของแม่มดเทรดเดอร์ ก็ได้รับกำไรรัวๆๆๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะเนาะ อ่า นะคะ หุ้นกำลังร่วงนะคะ ส่วนออยโรออสเตรเลียนะคะ อ่า จี บี พี ยู เอส ดี นะคะ ทำ high ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ไม่ใช่ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งจุดสามสี่หนึ่งห้าศูนย์ ทำ low ที่ หนึ่งจุดสามสามศูนย์แปด นะคะ รอจังหวะ buy นะคะ เพราะน้องร่วงลงมา ส่วนออยโรออสเตรเลียทำ high ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดเจ็ดสามเก้า นะคะ ทำ low ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้า นะคะ อ่า เราก็สามารถที่จะทำอะไรเอ่ยนะคะทุกคน อ่า ออยโรออสเตรเลียนะคะ มีลักษณะเป็น sideway แล้วก็เทรด sideway นะคะ ส่วนออยโรเยนนะคะ ออยโรเยนทำ high ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองหกห้า ทำ low ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าสองสอง ราคาปัจจุบัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสองเก้า นะคะ รอจังหวะ sell เนาะ ส่วนนะคะ จี เจ เนาะทำ high ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสามสี่แปด ทำ low ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ห้าหนึ่ง นะคะ รอจังหวะ sell U นะคะ ยู เจ เนาะ ดอลลาร์นะคะ ดอลลาร์ ดอลลาร์เยนนะคะทำ high ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด ทำ low ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสองหนึ่งสี่ นะคะ โอ้ ดีดขึ้นนะคะ คู่ J เนาะ เงิน J ขึ้นนะคะ เราก็รอนะคะ รอ sell เนาะ ส่วน ยู แคด นะคะ ยู แคด ทำ high ที่ หนึ่งจุดสามแปดศูนย์ห้าสาม ทำ low ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเจ็ดสองสี่ นะคะ ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดสามเจ็ดเก้าสองห้า นะคะ ส่วน ยูฝรั่งทำ high ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์หกห้าสี่ ทำ low ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ศูนย์จุดแปดศูนย์สองห้าสอง ราคาปัจจุบัน ศูนย์จุดแปดศูนย์สี่หนึ่ง นะคะ มีลักษณะเป็น sideway นะคะ เราก็เทรดตาม sideway ส่วน ออสเตรเลีย ยู เอส ดี นะคะทำ high ที่ ศูนย์จุดหกห้าสามสี่แปด ทำ low ที่ ศูนย์จุดหกสี่เก้าเก้าเจ็ด นิวซีแลนด์ ยู เอส ดี นะคะ เอ็น ยู เนาะทำ high ที่ ศูนย์จุดห้าแปดหกสี่แปด ทำ low ที่ ศูนย์จุดห้าแปดสามแปดหก ส่วนน้ำมันนะคะ น้ำมันก็ทรงทรงตัวอยู่นะคะทำ high ที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ดสี่สี่ ทำ low ที่ หกสิบแปดจุดสองศูนย์สอง ราคาปัจจุบัน หกสิบแปดจุดสามสาม นะคะ ส่วนอีกตัวนะคะน้ำมันอีกตัวเนาะเป็นน้ำมันจากเท็กซัสนะคะ มี ยู เค Oil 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 แล้วก็ ยู เอส Oil นะคะ ที่ หกสิบสี่ เนาะทำ high ที่ หกสิบหกจุด สองหนึ่งสี่ ทำโลที่ หกสิบสี่จุดห้าหนึ่งศูนย์ นะคะ เราก็ยอรอยอรอนะคะ ย่อ buy เมื่อวานนะคะ ใครเข้าเทรดตามแผนของแม่มดเนาะ อ่า บิตคอยนะคะ เมื่อวานแม่มดแนะนำให้ buy นะคะ วันนี้ขึ้นมาทำ high ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า นะคะ ทำ low ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ ห้าพันสองร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เราก็รอนะคะ รอจังหวะ sell เนาะ อ่า ราคาปัจจุบันนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่ เราก็รอจังหวะ sell นะคะ ส่วนต่อไปเราไปดูกราฟทองคำกันนะคะ อ่า กราฟทองคำนะคะ กราฟทองคำของเรานะคะทุกคนค่ะ ไปดูกราฟทองคำกันนะคะ อ่ะนะคะ เปิดขึ้นมานะคะ กราฟทองคำของเราเนาะ เราไปดูที่ time time frame มันนะคะ มันเนาะ อ่า นะคะ มันแท่งเขียวปืดนะคะ แท่งเขียวนะ เป็นเขาเรียกว่า bullish นะคะ เป็นแท่งเทียน bullish อ่า bullish นะคะ อ่า เป็นแท่งเทียน bullish นะ บ่งบอกว่านะคะ ตลาดมีแรงซื้อเข้ามาอย่างเยอะเลยนะคะ จาก time frame มันนะ อ่าส่วนนะคะไปดูเทม Time Frame Week นะคะ Time Frame Week เช่นกันนะคะ เป็นแท่งเทียน bullish นะคะ ตลาดมีแรงขายเข้ามาเยอะเลยนะคะทุกคนค่ะ อ่า ตลาดมีแท่ง มีแรงขายเข้ามาเยอะ ส่วนนะคะไปแท่ง Day นะคะ Day ก็โอ้เขียวแป๊ดเลยนะคะทุกคน แท่ง Day ก็เขียวปึ๊ดเลยนะคะอ่ะ แท่ง Day นะคะ ไปดูแท่งนะคะ เอช สี่ เนาะ เอช สี่ ก็โอ้นะคะ เปิดเขียวปึ๊ดเลยเนาะ ตั้งแต่เมื่อเช้าขึ้นมา อ่า นะคะ ขึ้นมาตลอดเลย เอช สี่ นะคะ เอช หนึ่ง เนาะ อ่า นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นแท่งสีเขียวนะคะ ตามสีเนาะ หรือว่าเรียกว่าแท่ง bullish นะคะ มีแรง อ่า มีแรงซื้อเข้ามาอย่าง เยอะแยะมากมายนะคะ มาทำ all time high ของตลาด Forex เลย หรือตลาดฟองทองคำเลย ส่วน เอ็ม สามสิบ นะคะทุกคนเนาะ อ่า เป็นแท่ง ถอดไส้นะคะทุกคน อ่า แท่งถอดไส้นะคะ ส่วน เอ็ม สิบห้า เนาะ อ่า มาค่ะ เรามาที่ เอ็ม สิบห้า กันนะคะ วันนี้เนาะ ตลาดเปิดมาที่ประมาณ สามพัน นะคะ สามพัน ห้าร้อยสามสิบห้า เนาะ อ่า นะคะ หลังจากตลาดเปิดเนาะ น้องก็ร่วงมาทำโลที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนาะ อ่า ประมาณ พันจุดนะคะ หลังจากนั้นก็ดีดขึ้นมานะคะ มีลักษณะไซด์เวย์จนขนาดนี้นะคะ วันนี้เราจะ buy หรือเราจะ sell ดีนะคะ หรือว่าขณะนี้เราจะ buy หรือเราจะ sell ดีนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ เราจะ buy หรือเราจะ sell ดีนะคะ เงื่อนไขเนาะ การ buy การ sell นะคะ เทรดเดอร์จำเป็นต้องมีเนาะ เราก็จะได้มีแผนการเทรดนะคะ เราจะ buy เราก็รอเนาะ แผนเนาะ แผนเทรดของเราว่าเราจะเข้า buy นะคะ ก็ต้องมีเงื่อนไขการเข้าว่าทำไมเราถึงต้อง buy ทำไมเราถึงต้อง sell นะคะ ก็เพราะว่าเราเป็นนะคะ นักธุรกิจนักลงทุนอยู่ในตลาด Forex นะคะ อ่า เราเป็นนักลงทุนอยู่ในตลาด Forex นะคะ จำเป็นต้องไปดูข่าวสารเศรษฐกิจนะคะ อ่ะ ไปดูนะคะข่าว อ่า Forex Factory กันนะคะ Forex Factory เนาะ มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะอ่ะ เราก็ต้องไปดู ข่าว Forex Factory นะคะ วันนี้วันพุธเนาะ มีข่าวอะไรเอ่ยนะคะ มีข่าวอะไรสำคัญไหม อืม มีข่าวอะไรสำคัญไหมเอ่ยนะคะ อืม อ่า นะคะ เราเนาะต้องไปดูนะคะว่าในแต่ละวันนะคะที่เราเทรดมีข่าวเศรษฐกิจอะไรบ้าง มีข่าวสำคัญอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะช่วงบ่ายไม่มีข่าวสำคัญอะไร แต่เวลา สิบหกนาฬิกานะคะ มีข่าว อ่า โจทนะคะ มีข่าว โจท job opening นะคะ มีข่าวโจท job opening นะคะทุกคน นี่ข่าวนี้เลยนะคะ ซึ่งนะคะตลาดเนาะของครั้งที่แล้วเดือนที่แล้วนะคะตำแหน่งที่ว่างงาน อ่า เจ็ดจุดสี่สี่ ล้านนะคะ ส่วนล้านหรือแสนเนาะแสนเนาะ ส่วน คาดการณ์นะคะ forecast ที่ เจ็ดจุดสามแปด นะคะ ถ้าออกจากนี้ก็อาจจะทำให้นะคะตลาด ทำให้ตลาด ดอลลาร์นะคะ อ่อนตัวเนาะค่าทองคำก็อาจจะขึ้นเนาะ ส่วนนะคะ ถ้าออกมากกว่านี้ก็จะทำให้ดอลลาร์นะคะมีค่าที่สูงขึ้นก็จะกดทองให้ ต่ำลงนะคะ คู่ตลาด Forex เช่นกันเนาะคู่เงินหรือคู่ต่างๆเช่นกันนะคะถ้ามี ยู เอส ดี นะคะอยู่ข้างหลังเนาะก็จะอ่อนตัวลง เนาะถ้าดอลลาร์แข็งเพราะดอลลาร์อยู่ข้างหน้านะคะก็จะทำให้ คู่ที่มี ยู เอส อยู่ข้างหน้านะคะสูงขึ้นเนาะ นี่ก็คือนะคะ การเป็นเทรดเดอร์ที่ดีก็ต้องไปดูข่าวเศรษฐกิจนะคะหลังจากนั้น ดูข่าว Forex Factory เราไปไหน เอ่ยเราไปไหนอีกเอ่ยนะคะไปไหนเอ่ยอีกอ่า ไปดูนะคะข่าว การเมืองโลกของเรานะคะครูแอนนี่ชอบไปดูที่ บี บี ซี นะคะเราจะไปดูที่ บี บี ซี เนาะไปดูที่ บี บี ซี ซิว่ามีข่าวอะไรบ้างเอ่ยนะคะ มีข่าวอีหยังแน่นอนนะคะ อ่า อ่าอินเทอร์เน็ต บี บี ซี นะคะ เราต้องเข้าไปเช็คนะคะเราถ้าโดยเฉพาะคนที่เทรดทองคำนะคะต้องเข้าไปดูว่าข่าวนะคะ สถานการณ์บ้านเมืองของเราเป็นอย่างไรบ้างมีข่าวอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการเมืองของโลกนะคะ ของโลกเพราะว่าเราเทรดในตลาด Forex เนาะ เราจึงจำเป็นนะคะต้องรู้เศรษฐกิจของโลกและก็การเมืองของโลกนะคะเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมอยู่ๆทองมันดีดขึ้นมันดีดลงนะเทคนิคของเราก็ดีแล้วนะแต่ทำไมเป็นอย่างนี้นะเนี่ยค่ะก็คือสิ่งจำเป็นที่เราต้อง รู้จักนะคะ อ่ะนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็คือนะคะ เงื่อนไขต่างๆที่เราจะเข้าเทรดนะคะที่ต้องดูประกอบ กับนะคะเทคนิคที่เรา ต้องรู้นั่นเองนะ อ่า นี้เราก็กลับมาดูกราฟของเรานะคะ วันนี้จะ buy หรือจะ sell ดีนะคะ เอ็ม สิบห้า เนาะ เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ อ่า คล้อยต่ำลงมาที่ ใกล้ๆเส้นสูงนะคะ ส่วน อาร์ เอส ไอ นะ ก็เรียกว่านะคะ ต่ำกว่า เจ็ดสิบ คล้อยตัวลงมา แต่ Stochastic นะคะ อยู่เหนือเส้น แปดสิบ น่าจะประมาณ เก้าสิบ นะคะ ทุกคนค่ะ เนาะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น ดังนั้น ดังนั้นนะคะ ดังนั้นเราต้องทำอะไรเอ่ยนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แผนเทรดของเราเนาะ เราจะเทรดหน้า sell ทำไมถึง sell นะคะ อ่า ไปดู time frame M อ่า เอ็ม สามสิบ เช่นกันนะคะ อ่า เส้น อาร์ เอส ไอ เนาะ คล้อยต่ำลงมานะคะ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ คล้อยไปอยู่ อ่า ใกล้ๆจะศูนย์แล้วเนาะ ส่วน Stochastic อยู่สูงนะคะ ส่วน Time Frame เอช หนึ่ง เช่นกันนะคะ อ่า Time Frame เอช หนึ่ง เนาะ เริ่มมี อ่า แท่งเทียนนะคะ bearish มา หรือว่าแท่งสีแดงนั่นเองเนาะ เราก็จะทำการนะคะ sell แผน sell ส่วน buy นะคะ ถามว่า buy ได้ไหม buy ได้เช่นกันนะคะ อ่า buy ได้เช่นกัน แต่เราไป buy ที่แนวรับ เพราะว่าขณะนี้ไม่สมควรจะ buy นะคะ ที่แนวรับก็แนวรับเดิมนะคะ ที่ราคาเปิดวันนี้ที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบหก เนาะ อ่า ที่ราคาเปิดตลาด สามพันห้าร้อย สามสิบสี่ สามสิบห้า นะคะ หรือ สามพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนาะ ถึง สามพันห้าร้อย แต่ถ้าหลุด หลุดนี้ไปนะคะ ก็คือเนาะ เราก็ต้องยอม cut loss นะคะ หรือเราสามารถตั้ง stop loss ไว้ได้เลยนะคะ นี่ก็คือแผนการเทรดวันนี้นะคะ นอกจากเราจะดู Technical เนาะ ที่ MTM นะคะ Trader Academy ของเรานะคะ นอกจากเราจะดู จาก Technical เราก็ดู Fundamental ก็คือดูข่าวต่างๆ ดูหลายๆอย่างประกอบกันไปด้วยนะคะ นี่ก็คือเหตุผลในการเทรดแล้วก็การนะคะ พยากรณ์ทิศทางทองคำวันนี้นะคะ ส่วนวันนี้แม่มดTrader นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข มีความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เข้าเทรดทีไรก็ขอให้ได้กำไรรัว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 ทุกทีนะคะ ไปแล้วค่ะ อ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพสนใจฝึกนะการเป็นเทรดเดอร์ตั้งแต่ step หนึ่งนะคะตั้งแต่พื้นฐานเป็นต้นมาก็สามารถติดต่อครูแอนนี่แม่มดเทรดเดอร์มาได้เลยหรือว่าแฮชแท็กนะคะแม่มดเทรดเดอร์เนาะก็จะขึ้นมานะคะแม่มดเทรดเดอร์พ่อมดเทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะจาก MTM Academy หรือ MTM The Professional Academy of Trader นะคะทุกคนค่ะเป้าหมายของเราคือความสำเร็จของคุณนะคะเราปรารถนาที่จะเปลี่ยนนะคะอ่าเปลี่ยนผู้คนนะคะให้มีอาชีพที่ดีนะคะอาชีพที่สุจริตเนาะแล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตที่อิสระเที่ยวเทรดทำกำไรได้ทั่วโลกทุกที่ทุกเวลานะคะโอเคไปแล้วค่ะ